สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน วันพุธค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกท่านค่ะเราไปรับชมวันที่สิบเจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่สิบเจ็ดจะให้เด่นอยู่ที่สามและสี่มาหก สาม เจ็ด เจ็ด ห้าเด่นมาสามนะคะ คู่สาม เจ็ด เจ็ด สามก็ได้จับให้เนาะทุกคนจงมาให้เปิ้นออกนะคะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะมาให้แปดและหนึ่งมาแปด สาม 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 สองทุกคน สาม สาม คู่เลขเด่นเลขเบิ้ลประจำวันรอบเช้ามามาของรอบเช้านะคะรอบบ่ายแปดกับหนึ่งหลุดแปดมาหลักร้อยทุกคนแปดสามมาหลักร้อยพี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายสามมาสามเด้งเลยนะคะทุกคนค่ะเมื่อนี้เลขเด่นประจำไว้ วันห้าง วี ไอ พี ไหลทุกคนค่ะ <laughs> ไปต่อลุ้นต่อนะคะ สำหรับวันที่สิบแปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะใจได้อยู่ที่แปดและสี่นะคะทุกคนรอบเช้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสี่ขา แปดค่ะ แปดห้าห้าแปด แปดเก้าเก้าแปด แปดหกหกแปด แปดสามสามแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสี่สี่แปด สี่ค่ะสี่สี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะสี่ขา อยู่ที่ห้าและสี่นะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็น ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสามสามห้า ห้าสองสองห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สี่ค่ะ สี่สี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่ สี่สองสองสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ ทุกคนวันนี้เลขสี่เบิ้ล เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล แต่ว่าวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน เรามาดูคู่ตัวเด่นกันก่อนว่าทุกท่านจะชอบไหม แปดสี่ห้าสี่ แปดห้าห้าแปด แปดสี่สี่แปด สี่สี่ สี่ห้าห้าสี่ ห้ากับสี่รอบบ่าย ห้าแปดแปดห้า ห้าสี่สี่ห้า สี่สี่ สี่แปดแปดสี่ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันพุธสี่กับเก้าวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลขสี่กับเลขเก้านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ เป็น แปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปด ติดคู่ตัวเด่น แปดสี่สี่แปด สี่ค่ะ สี่สี่สี่เก้า ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่คู่ตัวเด่น สี่สี่ นะคะ ห้ากับสี่ นะคะ ก็ ห้าสี่สี่ห้า ห้าเก้าเก้าห้า ติดคู่ตัวเด่น ห้าสี่สี่ห้า สี่ก็เหมือนเดิม สี่สี่สี่เก้า สี่เก้า นะคะ ทุกคน สี่แปด วงผิดนะพี่น้อง สี่แปด เป็นคู่ตัวเด่นนะคะ สี่สี่ ก็ติดคู่ตัวเด่นนะคะ สี่เก้าเก้าสี่ เป็นเลขเด่นประจำวัน ทุกคนจะพูดผิดขอโทษขออภัย ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เป็นยังไงคะ ทุกคนคะ มีคู่ไหนชอบบ้างหรือไม่ ชอบตามต่อได้ ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุด ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีสติในการรับชมทุกๆวันนะคะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ สุขๆ มันๆ กันสุภูสุขคนพี่ดอง สวัสดีค่ะ